สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของเสน่ห์ขององุ่นสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นสกาลอตต้า องุ่นแดง ราชินีแห่งอิสราเอลนะครับ เขาถือว่าเขาขึ้นชื่อนะครับ ตอนที่ผมปลูกใหม่ๆนะครับ ผมก็ว่า มันสุกช้านะครับ แต่ว่าอายุเขาเยอะจริงๆแหละนะครับ150 วัน คือช่วงที่เราปลูกแล้ว เลี้ยงต้นมาเรื่อยๆ ก็ไม่ต่างกันกับสายพันธุ์อื่นนะครับ แต่พอเราพุน ถึงรอบที่จะพุนสะสมอาหารแล้วพุนเสร็จเนี่ย ค่อนข้างที่จะออกช้าหน่อยนะครับพอออกมาเนี่ยเขาจะมียอดมาก่อน ไม่มีดอกน้อยมากที่จะมีดอก แต่เขาจะออกมาเรื่อยๆครับดอก เขาจะออกมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่คนที่ปลูกอย่าตกใจนะครับ อย่าตกใจสกาลอตต้าเขาจะออกมาแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าสวนอื่นเป็นเหมือนกันนะไหมแต่สวนผมเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเผื่อสวนอื่นเขาอาจจะสะสมอาหารได้ดี ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสวนของผมนี้ เขาออกตามมาแบบนี้เสน่ห์ของเขานะครับ ผมชอบนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอายุเยอะ นะครับ ผมชอบตอนที่เห็นเขาออกลูกแบบนี้แล้วมาผลผลิตออกมา ก็ อาจจะไม่ดกเหมือนสายพันธุ์อื่น แต่บางต้นเขาก็ดกมาก บางต้นอาจจะไม่ดก เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ สาเหตุจาก กิ่งพันธุ์หรือว่า ให้อาหารไม่พอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ให้รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ถามว่าถ้าได้ผลผลิตมาแบบนี้แล้ว ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ คือเห็นแล้วมันชื่นใจ นะ องุ่นสกาลอตต้าตอนเห็นลูกสีแดงเข้าสีในช่วงหน้าหนาวนะครับ หลังปีใหม่เนี่ยสีเขาจะสวยมาก อากาศเย็นอากาศหนาวสีสวยนะครับ เข้าสีง่าย แต่บางสวน เข้าสียาก ไม่ใช่ว่าบางสวนของผมมีล็อตหนึ่ง ไม่ค่อยเข้าสีเลย มันอยู่ช่วงหน้าฝนนะครับ สีจะไม่ค่อยเข้า แต่ว่า เราก็มีตัวช่วยนะครับ แต่ละรสชาตินั้นหวานกรอบ สีอาจจะไม่แดงฉ่ำนะครับ แต่ออกสีชมพู อมชมพูนะครับ ไม่แดง แต่ว่ารสชาติดีนะครับ รสชาติดี พี่น้องถ้าได้ชิมนั้น ผมว่าติดใจแน่นอน ถ้าไม่งั้นไม่ขึ้นชื่อว่า ราชินีแห่งอิสราเอลนะครับเอา คุยให้พี่น้องได้ฟังแบบนี้นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากปลูก นะครับ เป็นที่น่าปลูกอยู่นะครับ สายพันธุ์นี้แต่ว่าถ้ามือใหม่ก็ต้องทำใจนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ติดลูกเลยนะครับ คือมันสุกช้า นะครับ แต่ว่าเราต้องมีการสะสมอาหาร ให้เขาถึงจะติดลูกติดผลได้เยอะนะครับ ผมจะแนะนำพี่น้องประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากปลูกแต่ว่าส่วนตัวผมอยากให้ปลูกนะครับ เพราะว่าเขามีเสน่ห์นะครับ หวานกรอบนะครับ หวานกรอบ เนื้อเยอะ นะครับ สกาลอตต้านี่แหละนะครับ ถือว่า ตอบโจทย์เลย นะครับเอา ให้พี่น้องชมประมาณนี้นะครับ ในสวนผม ก็ประมาณเดือนกุมภานะครับ ที่จะถึงนี้ถึงจะ ได้ชิมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เพิ่งจะอายุไม่เท่าไหร่นะครับ ลูกกำลังประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องของสายพันธุ์องุ่นแดงสกาลอตต้าสายพันธุ์นี้ นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0895225188 หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ